สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้ผมมองไปที่เกม ฟุตบอลอุ่นเครื่องช่วง pre-season คู่ระหว่าง เอซีมิลานพบกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้แข่งที่สนามกลางนะครับ สนาม เอลลีเจนสเตเดียม ประเทศสหรัฐอเมริกา มาดูทางด้าน เอซีมิลานนะครับ นัดล่าสุดเสมอยูเวนตุส สองประตูต่อสอง ความพร้อมนักเตะวันนี้จะไม่มี ดาวิเดคาลาเบีย อิสมาเอล เบนนาเซอร์ ที่มีอาการบาดเจ็บ แมตช์นี้มาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานแนวรุกก็จะมี คริสเตียน พูลิซิช โอลิวิเย ชิลู ราฟาเอล เลอา แดนกลางก็จะมี ทอมมาโซ โปเบกา ลาเด คูนิส รูเบน ลอฟตัสชีก แนวรับก็จะมี เตโอ เอร์นันเดส มาลิก เทียว ฟิคาโย โทโมริ อเลสซานโดร เฟอเรนซี ผู้รักษาประตูก็จะเป็น ไมเมชอง มาดูทางด้านบาร์เซโลนานะครับ อุ่นเครื่องนัดล่าสุดระเบิดฟอร์มโหดถล่มเรอัลมาดริด สามประตูต่อศูนย์ ความพร้อมนักเตะวันนี้จะไม่มีตัวหลักอย่าง อิลคาย กุนโดกัน อันเดรียส คริสเตนเซนที่มีอาการบาดเจ็บ ทำให้วันนี้ต้องปรับทัพเล็กน้อยนะครับ แมตช์นี้มาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานแนวรุกก็จะมี อุสมาน เดมเบเล่ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ลาฟินยา แดนกลางก็จะมี แฟรงกี้ เดยอง โอริโอ โรเมอู เบรดี้ แนวรับก็จะมี อาเรฮันโด บันเด ชุน กุนเด โรนัน อาราโค เซจิ โรเบโต ผู้รักษาประตูก็จะเป็น เทสเตเกน เรทเปิดออกมาให้บาร์เซโลนาเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันเป็น เอ ซี ชนะ สอง บาร์ซ่าชนะ สอง เสมอกันไป หนึ่ง ผมมองว่า เอซี มิลาน ที่ยังหาชัยชนะในเกมอุ่นเครื่องไม่เจอ คงเน้นเกมนี้เป็นพิเศษ แล้วมาเจอกับบาร์ซ่าที่ฟอร์มโหดเริ่มกลับมาครับ แต่ขาดผู้เล่นตัวหลักสองคน ถึงอย่างไรก็ตามด้วยการเล่นที่เป็นระบบของบาร์ซ่า เน้นของบอล กองหน้าพร้อมใส่สกอร์ ผมคิดว่าบาร์ซ่า น่าจะเบียดเอาชนะได้ พรุ่งนี้เช้าให้ตามเชียร์บาร์ซ่า เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้มาพบกันใหม่ สวัสดีครับ